สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตหมูอยู่คอกให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบห้า เมษาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคอกปล่อยนะครับ ก่อนหน้านี้ลงคลิปไปจะมีลูกหมู ยี่สิบ ตัวนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว แล่นเต็มเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ ทีนี้พอช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์คนมาเอาไป เอ่อ มาซื้อไปหันแหน่ไปเลี้ยงแหน่นะครับ ภายใน สองสาม มื้อเท่านั้นแหละครับ ลูกหมูเกลี้ยงนะครับเนี่ยเหลือแค่สามตัว <laughs> เหลือสามตัวนะครับ ช่วงเทศกาลนี่ขายดีครับ หมูไส้สี่ห้าโลหกโลนะครับ ขายดี หมูน้อยเขาเจ้าเอาไป ไปหัน บางคนก็ว่าเอาซื้อไปเลี้ยงนะครับ นี่ เกลี้ยงเลยนะครับ ไม่พอขาย แล้วจะ เอ่อ หาของมาเพิ่มใหม่นะครับ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ช่วงว่างหันลูกหมูหลายๆ ตอนนี้เหลือสามตัว เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งคอกอื่นอยู่นะครับ สิไปหาจับหมูใส่ยานมเข้ามาปล่อยไว้ มาขุนไว้ เพื่อมีลูกค้าติดต่อมาเราจั่งสิมีลูกหมูให้เพิ่นนะครับ วันนี้สิได้ไปหาเบิ่งอยู่ เดี๋ยวจั่งใดจะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ